สวัสดีครับ แค่เช็คแค่เช็ค ไม่ไม่ต้องเข้ามาดูก็ได้ เช็คไมค์เช็คกล้องเช็คอะไรทุกอย่าง เพราะว่าตอนนี้ เพิ่งโหลด โอ บี เอส มา ใน โน้ตบุ๊ก นะจ๊ะ มาไงครับคุณมังกร เอา แล้วไม่ไปดู stream Valorant ล่ะมาดูผมทำไม เนี่ยเนี่ยเนี่ยลากหัวคมๆอะไรเนี่ยโอ้ลากหัวคมๆลากหัวคมๆเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยโอ้ อ๋อชิดชิดชิด อ๋อ โอเคโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กเริ่มเออแล้ว อืม
ทำไมคำอธิบายคืออีไต
นะ
ไม่รู้สิครับ ไม่รู้จะใส่อะไร
โอ้ my god โอเค ใจเย็นจัง
เฟเฮอนะใช่
โอเค
มาดูเฉยๆมาดูเฉยๆ ทำไมคำอธิบายเป็น
โอ้ โอ้ปิดก่อน ให้ตายเถอะ เอา โอ้ยแล้วจะเอาออกยังไงเอา เยี่ยม โอเค
อีไต
โอเค เนี่ยช่องเนี้ยไปดูไป ดู แล้วจบไลฟ์แล้ว ไม่ต้องย้ายก็ได้ ย้ายไปใหม่เลยย้ายไปใหม่เลย แค่มาดูเฉย เช็คเฉยอื้อ ไปละไปละ
It could be the day I
โอ้แล้วก็ลืม stop ไม่ต้องร้องเพลงเดี๋ยวติดลิขค่ะ นะจ๊ะ แล้วก็ ปิด ปิดไลฟ์